สวัสดีครับ วันนี้มาตั้งค่าเครื่องบันทึกเสียงมือถือนะครับ Zoom H1n นะครับ ในการบันทึกเสียงหน้าตู้ลำโพงนะครับ ในงานพิธีครับ ผมก็วางตัว Zoom H1n บนขาตั้งนะครับ แล้วก็วางหน้าตู้ลำโพงกันในตำแหน่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าของเครื่องเลยนะครับ ผมก็ตั้ง format การบันทึกไว้ที่ สี่สิบแปด เค ยี่สิบสี่ บิต ใน format wave ไฟล์นะครับ เพื่อได้ไฟล์ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตัด low cut ที่ความถี่ แปดสิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ปรับ volume ให้ได้ความดังที่เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรลืมนะครับ ก็คือว่าต้อง on ตัว limiter นะครับ เครื่องบันทึกนะครับเขาจะ limiter เดซิเบลให้เราที่ไม่ให้เกินลบหกนะครับ จะได้คุณภาพไฟล์ที่ดีนะครับ ต่อไปก็นำไปใช้งานนะครับ การใช้งานนะครับ เราก็นำมา sync ใน โปรแกรมตัดต่อนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียง จาก ไมค์หัวกล้องนะครับ เสียงเขาจะเบานะครับ แต่ว่าถ้าเรา เอาเสียงที่เราบันทึกจากหน้าตู้ลำโพงนะครับ แล้วก็จะได้ฟังเสียง ambient ด้วยนะครับ
อย่างใกล้ชิด
นะครับ
พยายามเก็บหอมรอมริบ
เสียงก็จะดังขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นอย่างมากเลยครับ
ประหยัดอดออมเพื่อสร้างฐานะ โดยมีเป้าหมายชีวิตที่สำคัญคือการได้ทำหน้าที่เลี้ยงดูลูกทั้งสองคนให้เติบโต ส่งเสริมให้ลูกทุกคนได้รับการศึกษาเป็นผู้มีความรู้ จนกระทั่ง
ครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องบันทึกเสียงที่ ราคาไม่แพงนะครับ แต่ก็ใช้ประโยชน์ในงาน production ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ